แม้ว่าการแข่งขันจะจบลงไปเป็นสัปดาห์แล้ว แต่ก็ยังคงมีควันหลงให้พูดถึงอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยของเรารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง สนามกีฬา การอำนวยความสะดวก และอื่น ๆ อีกมากมาย ต่างได้รับเสียงชื่นชมจากบรรดานักกีฬาและแฟน ๆ ลูกยางทั่วโลก ทั้งที่ได้เดินทางมาชมถึงสนาม ได้รับชมผ่านหน้าจอ รวมถึงสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ต่างก็พอใจเป็นอย่างมากกับการทำหน้าที่ของประเทศไทย ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ นั่นจึงทำให้ฟาบิโอ อาเซเวโด ประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ถึงกับออกมาชื่นชมประเทศไทย ว่าเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา และถือเป็นตลาดสำคัญอันดับต้นๆ ในภูมิภาคเอเชีย โดยเขากล่าวว่า เสียงตอบรับเป็นไปในเชิงบวกอย่างมาก เราทำในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับกีฬาของเรา เรากำลังให้โอกาสทีมต่างๆ ได้ลงแข่งขันมากขึ้น การจัดการแข่งขันชิงแชมป์โลกทุกๆ 2 ปี เพิ่มจำนวนเป็น 32 ทีม และการนำระบบคัดเลือกแบบสากลมาใช้ ช่วยให้มั่นใจได้ว่า จะมีตัวแทนจากทุกทวีปที่แข็งแกร่ง ขณะเดียวกันก็ยังคงมีทีมที่ดีที่สุดในการแข่งขันชิงแชมป์โลกอยู่ เราได้เห็นนักกีฬาดาวรุ่งมากมายแสดงฝีมือที่นี่ ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยได้เห็นพวกเขามาก่อน แต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ในเวทีระดับโลกแล้ว พร้อมกันนี้ประธาน FIVB ยังได้ออกมากล่าวถึงเรื่องแผนการตลาดในโลกของวอลเลย์บอลอีกว่า ในแง่ของการดำเนินงาน เรามีความบันเทิงที่ยอดเยี่ยม ยอดขายตั๋วและแสงสีเสียงที่ตื่นตาตื่นใจ เอเชียมีฐานแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกถึง 52%ปีนี้ 7 ใน 8 รายการชิงแชมป์โลกจัดขึ้นในเอเชีย แม้จะดูเป็นการประกาศที่กล้าหาญ แต่ผมเชื่อว่าเอเชียมีไว้สำหรับวอลเลย์บอล สำหรับความสำเร็จของประเทศไทยในรายการชิงแชมป์โลก 2025 ทำให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเดินหน้าผลักดันให้ประเทศไทย กลับมาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันศึกเนชั่นลีกในปี 2026 จำนวน 1 สนาม หลังจากในปีนี้ต้องหยุดทำหน้าที่เจ้าภาพเนื่องจากต้องเตรียมความพร้อมในศึกชิงแชมป์โลก เพราะเวลาการแข่งขันกระชั้นชิดกันมาก